สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเดือนหน้า แม่กุ้งจะมีหมูที่พร้อมคลอดอยู่สองแม่เนาะจะเป็นหมูแม่สาวทั้งสองแม่พี่น้อง ยังว่างยังไม่ได้เปิดจองเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นคลอดก่อนค่อยเปิดจอง แต่ว่าลูกค้าก็ทักเขามาถามหลายอยู่ บ่รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าของเนาะพี่น้อง เนื่องด้วยกะลูกค้าเก่าที่เคยเอาไปเลี้ยง เพิ่นก็บอกปากต่อปากไป ว่า อ่าลูกหมูแม่กุ้งนี่ก็ ก็โอเคระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคระดับหนึ่งสมราคา กับคุณภาพที่แม่กุ้งเฮ็ดไป เพราะแม่กุ้งจะผลิต ลูกหมู ออก ขายสะส่วนหลายพี่น้องจะไม่ค่อยได้ขุนเนาะส่วนมากถ้าเป็นลูกหมูนี่ก็คือ เน้นขายถ้าเกิดมีคนมาถามก็คือ ขายออกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจะได้ขุนก็คือ พวกที่เป็นตกเกรด ตกเกรดพิการที่มีปัญหาเขาก็ขุนไว้ ขุนไว้พ่อ เอ่อใหญ่แน่จักหน่อยก็มีลูกค้าเขามาถามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องด้วยปากต่อปากเพราะแม่กุ้งนี่จะขุนแค่ ลูกหมู ออกขายแล้วก็ขายได้ทุกช่วงทุกเวลาเนาะพี่น้องเนาะ หมูเดือนครึ่งหมูสองเดือนถ้าเกิดพูดคุยกันได้ราคา ก็ขายได้พี่น้อง ขายได้ ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งกับขุนหมูมา อ่าสักระยะ ประมาณสิบกว่าปีแล้วล่ะ เน้นขายลูกพี่น้อง ส่วนหลายถ้าเกิดผู้ใดที่อยากได้ลูกหมูก็ต้องคิดเห็นแม่กุ้งเนาะ กะหลายๆคลิปที่ลงไปกะ พี่น้องก็ไปหลายๆเบิ่งเพราะว่าลูกหมูแม่กุ้งจะประมาณนี้เนาะก็คือ เต็มแล้วพี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ งามไผงามมันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปดูแม่พันธุ์ที่จะคลอดเดือนหน้าเด้อ อ่า ตัวที่หนึ่งคือแม่เตี้ย อันนี้แม่เตี้ยจะเป็นแม่สาวเนาะแม่สาวท้องแรก ไม่แน่ใจว่าผสมอะไร ส่วนมากถ้าเป็นเอ่อ หมูแม่สาวแม่กุ้งจะผสมเป็นหมูสามสายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สองอันนี้ก็แม่สาวเหมือนกัน สังเกตเบิ่งหมูในฟาร์มแม่กุ้งจะไม่ติโอจะไม่เตี้ยปะนะจะไม่ผอมเนาะพี่น้องเนาะ จะไม่ผอม ผู้ใดมาเห็นก็ว่าป้าดหมูเจ้าคืออ้วนแท้ แม่กุ้งจะเลี้ยงหมูประมาณนี้เนาะจะไม่ให้ผอมแม่พันธุ์ อันนี้คือแม่สาวก็คือเพิ่นเต็มอยู่แล้วล่ะ แต่ตัวนี้จะเตี้ยกว่าหมูก็เรียกว่าแม่เตี้ยเนาะพี่น้องเนาะดูหุ่นเพิ่น ท้องประมาณวันที่สิบ กับสิบสองกับบ่รู้ว่าตัวใดจะคลอด ก่อนไผเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าต้องไปเบิ่งในบัญชี อันนี้ท้องแรก เห็นบ่ แม่กุ้งจะสมหมูที่ เจ็ดถึงแปดเดือนเนาะน้ำหนักก็ต้องร้อยยี่สิบบวกพี่น้อง ร้อยยี่สิบบวกอายุ แปดเดือนเนาะเจ็ดถึงแปดเดือน ขึ้นการเป็นสัตว์เพิ่นก็ต้องปล่อยให้เพิ่นเป็นสัตว์ซะก่อน สองรอบขึ้นไปเนาะถ้าเกิดว่าหมูสี่ห้าเดือนเป็นสัตว์เฮาก็ยังบ่ผสมเฮาก็ปล่อยเพิ่น เป็นสัตว์อยู่นั่นล่ะจนกว่าจะถึง น้ำหนักยี่สิบร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ อายุแปดเดือนเนาะขึ้นสี่ห้าเทื่อก็ปล่อยเพิ่นขึ้นอยู่นั่นพี่น้องขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่น จนกว่าจะได้อายุแล้วก็ได้น้ำหนักเนาะแม่กุ้งถึงจะผสมพี่น้อง บ่แม่นว่าเห็นหมูสี่เดือนขึ้นผสมบ่ได้เด้ มีปัญหาตามมาทีหลังเสียดายหมูเนาะพี่น้องเนาะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ช่วงนี้จะเน้นไม่อาบน้ำเด้อจะล้างแค่คอก ล้างแค่พื้นบ่อาบน้ำเพราะว่าหมูเฮาจะ ไม่สบายเนาะ จะเป็น คอกหมูที่เน้นทำเองอันนี้ ซื้อมือสองเพิ่นนี่เป็นคอกแรกที่แม่กุ้งซื้อมือสองอ่า สำเร็จรูปมาเนาะในราคาที่สี่พันมั่งตัวนะ นานแล้วจำไม่ได้พวกนี้จะเน้นทำเองนี่มีสองแม่แหละพี่น้องแม่เตี้ย กับแม่นั้นจะเป็นหมูแม่สาวเนาะที่จะคลอดเดือนหน้า พวกนี้ก็ผสมหมดแล้ว สังเกตเบิ่งหุ่นหมู หุ่นหมูแม่กุ้งแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ผอมเด้อ ผู้ใดที่ เข้ามา เห็นหมูแม่กุ้งนี่ก็สิว่าป๊าดหมูเจ้าคืออ้วนแท้เนาะ แม่ดำตัวนี้ก็ว่าจะปลดอยู่แต่ ให้โอกาสเพิ่นก่อน ท้องนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอ่อหมูแม่พันธุ์แม่กุ้งเหลือบ่หลาย อันนี้ก็ท้องแล้ว อันนี้ประมาณท้องที่สี่มั้งเนี่ย ไม่ผอมเด้อพี่น้องนี่ไม่ผอม จะประมาณนี้เนาะหมูแม่พันธุ์ ของแม่กุ้งตัวที่แม่กุ้งสมไปเมื่อวานนี้ผสมไปคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวนี้นี่เพิ่นเริ่มลงละ อันนี้ก็คือเอาลูกออกนมเจ็ดมือเนาะเอาลูกออกนมเจ็ดมือเฮากับผสม ยังบ่จอยเลยพี่น้อง เพราะว่า หมู ก่อนคลอด เฮาก็มีอ่าเทคนิคการให้อาหารเนาะก็คือ หมูก่อนคลอด หมูก่อนคลอดนี่สักประมาณสองเดือนนี่เฮาก็เริ่มเพิ่มอาหารให้เพิ่นเพราะว่าใกล้สิคลอดประมาณสิบห้ามื้อนี่เฮาก็ค่อยลดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบำรุงลูก ในท้องเพิ่นให้ออกมาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็แม่เพิ่นก็โครงสร้างก็ บ่จ่อยพี่น้องเวลาเลี้ยงลูก ให้นมลูกน้ำนมก็มีคุณภาพแล้วอ่าแม่พันธุ์เฮาก็บ่จ่อยช่วงเวลาที่เพิ่นเลี้ยงลูกก็คืออัดได้เต็มที่เลย หลังจากที่เพิ่นฟื้นตัวกลับคืนมาแบบ ออกลูกแล้วสักประมาณห้าถึงเจ็ดวันนี่มดลูกเพิ่นเข้าอู่ เริ่มเข้าที่เข้าทางเนาะ เพื่อให้เพิ่นได้เต็มที่เลยอาหารนี่อัดให้เพิ่นได้เท่าใดก็คือเท่านั้นเนาะพี่น้องหมูแม่พันธุ์เฮาจะได้บ่จ่อย เดี๋ยวแม่กุ้งจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งอ่า ตัวที่เลี้ยงลูกอยู่ฝั่งทางนู้นเนาะนั่นก็บ่จ่อยพี่น้อง อัดให้เต็มที่ลูกเพิ่นเนี่ย ตัวนี้แหละลูกเพิ่นเนี่ยจะ ได้ วันนี้มันวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ลูกเพิ่นน่ะจะได้เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ สิบสอง เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง <laughs> จำบ่ได้ละ สิบห้ามื้อบ่เออลูกเพิ่นได้สิบห้ามื้อเนาะลูกเพิ่นได้สิบห้ามื้อ นี่เห็นอยู่บ่นี่แม่กุ้งก็อัดให้เต็มที่เนาะกินเข้าไปได้หลายเท่าใดก็ ให้กินได้เต็มที่เลย บ่ให้แม่เพิ่นจ่อยเพราะว่าถ้าเกิดแม่เพิ่นจ่อยก็ส่งผลต่อน้ำนม น้ำนมหมูถ้าเกิดแม่เพิ่นจ่อยถ้าเกิดเอ่อแม่ตัวใดที่ เพิ่นส่งลูกดีอยู่แล้ว ถึงแม่สิจ่อยลูกก็อ้วนเนาะแต่อันนี้เฮาบ่อยากให้แม่เพิ่นจ่อยจะเฮ็ดให้ร่างกายเพิ่น บ่สมบูรณ์เฮ็ดให้ร่างกายเพิ่นโทรม เฮาก็ เน้นอัดให้แม่เพิ่นเนาะอัดให้แม่เพิ่นเพราะเราไม่อยากเสี่ยงแบบว่า บ่อยากเสี่ยงให้แม่พันธุ์เฮาจ่อยหนึ่ง ถ้าเกิดแม่พันธุ์จ่อยก็ส่งผลหยังก็ส่งผลก็คือ เอ่อน้ำนมลูก น้ำนมให้น้ำนมลูกอ่าบ่เต็มที่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นเนี่ยก็ทรุดโทรมแล้วเวลาจับลูกหย่านมก็เฮ็ดให้เพิ่นรอบสัดเนี่ยขึ้นยากเพราะว่า ก็คือคือคนนี่ล่ะพี่น้องถ้าเกิดเพิ่นจ่อยแฮงหลายก็บ่สมบูรณ์เนาะ ก็ปัญหาหลายๆอย่างแม่กุ้งก็เลยเน้นแบบไม่ให้เพิ่นจ่อยแต่ก็บ่ให้เพิ่นอ้วนให้เพิ่นอยู่ในหุ่นที่เหมาะสม สำหรับการระยะเลี้ยงลูกแล้วก็จับลูกหย่านมนี่ก็บ่ให้เพิ่นจ่อยเนาะ จะได้จัดรอบได้ง่ายพี่น้อง จัดรอบได้ง่ายเพราะว่าการที่ลูกออกนมนี่หมู ที่สมบูรณ์นี่ไม่เกินเจ็ดวันเนาะก็คือได้ผสมแล้วสำหรับหมู สองสายทั่วไปเนาะ แต่ถ้าเกิดตัวใดเกินก็มีตัวนึงนี่แหละที่แม่กุ้งอ่าเกินไปใช้เวลานี่ยี่สิบสามวันก็คือหมู หมูเพิ่นท้องแรกเพิ่นท้องแรกแล้วเพิ่น ขึ้น เอ่อเพิ่นเป็นสัดรอบที่สองเฮาก็ยังจับสัดบ่ได้ว่าเพิ่นจะขึ้นในเวลาปกติอยู่บ่ก็เฮาก็มาใช้เวลากระตุ้นถ้าเกิดเลยเจ็ด เจ็ดวันไปนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เป็นสัดเฮาก็ต้องกระตุ้นกระตุ้นก็มี สองสาม วิธีล่ะที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปเนาะ ก็คือหนึ่งก็คือย้ายคอก ย้ายคอก ให้เพิ่นบรรยากาศใหม่ๆสองก็เอา เอาหมู่มากดดันตัวใดก็ได้ที่เฮายังบ่ทันได้ผสมเนาะ มากดดัน อ่าสามก็คือเอาตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะตัวผู้มากดดันร่วมด้วยแต่ว่าสำหรับฟาร์มแม่กุ้งไม่มีตัวผู้แม่กุ้งก็เลยได้แค่ย้ายคอกกับเอาตัวแม่มากดดันเนาะให้เพิ่น แล้วก็จะอาจจะมีสเปรย์ตัวผู้สำหรับฟาร์มใดที่มีตัวผู้ก็ย้ายให้เพิ่นมากดดันให้เพิ่นได้ กินตัวผู้เพิ่นก็ได้กระตุ้นในการเป็นสัดเพิ่นเนาะ อ่าเฮาก็สิสามารถจัดรอบได้ ไล่รอบได้พี่น้อง เอาลูกออกนมผสม เลี้ยงลูกเอาลูกออกนมผสมก็สิวนเวียนกันไปอยู่จั่งซี้เนาะจนกว่าแม่พันธุ์ตัวนั้น จะให้ลูก บ่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอ่า สำหรับหลายๆคนที่ถามว่าแม่กุ้งแม่พันธุ์นี่ ให้ลูกได้ จักชุด สำหรับแม่กุ้งนี่คือเอาจนเพิ่น ลูกเอ่อ มีปัญหาแบบ จนลูกเพิ่นแบบจั่งใดล่ะบางเทื่อนั่นก็เป็นน้อยๆใหญ่ๆเนาะ มีอยู่อ่าชุดหนึ่งแม่พันธุ์ จนแม่กุ้งบ่นับเด้ คิดว่าประมาณสิบขึ้นน่ะล่ะ จนไม่นับว่าได้ลูกมาเท่าใดเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ได้เน้นขายถ้าเกิดว่าเกินสี่ห้า ไปที่คอกที่หกแล้วเราก็เน้นเก็บไว้แต่ขุนเองเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าลูกค้า อยากได้ลูกค้าบ่ติเราก็ บอกเพิ่นไปว่าแม่นี่เป็นแม่ที่อายุหลายแล้ว เราก็บอกลูกค้าไปตรงๆแบบนี้ถ้าเกิดรับได้ในข้อนี้ก็ก็บ่ว่ากันแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อตีว่าเอ่อเป็นลูกหมูที่อายุหลายแล้วเราก็เน้นเก็บไว้คือต้องคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะ ส่งลูกค้าเราก็ต้องบอกเพิ่นซะก่อนว่าหมูคอกนี้คอกนี้ มีปัญหาบ่อนใดเนาะ เกิดจากแม่พันธุ์ที่ได้ลูกหลายซ้อแล้ว โอเคบ่ถ้าเกิดโอเคก็เออตกลงกันเนาะพี่น้องเนาะจะบ่ได้ตั๋วขายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ ประมาณนี้เนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนำแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า